สวัสดีครับผม MK2 ได้ยินหรือเปล่า ที่ผมหายไปนานไม่ได้เพราะอะไร ผมติดเรียนออนไลน์และโทรศัพท์เครื่องเก่าที่ผมใช้พากย์ มันไม่ค่อยดี เลยตอนนี้ ผมได้รับโทรศัพท์ที่มาจากพ่อที่มาจากแม่ผม ซึ่งแม่ผมซื้อต่อจากพ่อผม แล้วเอาให้ผมมาเรียนออนไลน์ เครื่องนั้นมีชื่อว่า Samsung Galaxy 5แล้ววะ 50S นะครับ เครื่องนี้ผมไม่ได้ใช้ เครื่องเก่าผมเป็น Oppo A37 มันไม่ค่อยดี เข้าเรื่องกันดีกว่า ตอนนี้เราจะ มาอ่าน เรื่องเซียนราชาดาบอมตะ หรือว่ามันชื่อเรื่องนี้ล่ะเอา เรื่องนี้ก็ได้ ชื่อแบบนี้แหละ นะจำเอาไว้ ครับ ถ้าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปอ่านกันเถอะ ลืมบอกไปตอนนี้คือตอนที่0คือการเกริ่นเนื้อเรื่องนะครับ ชีโจ เคารพผู้แข็งแกร่ง ทุกคน กำลังต่อสู้ แน่นอน ว่า มีนักรบมากมายและนักดาบที่ดีที่สุด นักดาบ ก้าวผ่านความว่างเปล่า บนฝั่งอื่นเพื่อพิชิต สวรรค์ทั้งหมดเพื่อความสงบสุข มีตำนานว่า มีคนได้รับการฝึกฝน จนถึงขีด สุดด้วย ร่างกายสามารถบรรลุ ขีดจะดวง ขีดอะไรวะ ขีดจำกัดเพื่อเป็นอมตะ ชื่อนั้นคือ นักดาบอมตะ ฉันคือ เย่ชวนได้ถูกตระกูลหลอกทำร้ายดันสีเทียนของฉัน แต่ดังนั้น ฉันได้เข้าสู่ขอบเขต โดยบังเอิญ ฝึกฝนวิชาดาบ ฉันมีคัมภีร์อยู่คุณจะเรียนรู้ไหม ครั้งนี้ฉันจะใช้ดาบของฉันเพื่อพิสูจน์ชื่อของฉัน การบ่มเพาะ อมตะ จะเป็นอย่างไร ฉันชอบปีศาจที่สุด น้องสาวที่มีค่าของฉัน กับเธอและเธอ เป็นยังไงฝีมือการพากย์ผมดีขึ้นไหม ตกแน่นอน นะครับ ก็แค่นี้แหละครับ ผมตัดได้แค่นี้ แล้วผมขอตัวไปเรียนออนไลน์กันนะ ตอนนี้ 11:58 แล้ว ต้องรีบไปทำพรุ่งนี้ส่งงาน โอเคนะครับ บ๊ายบาย See you again next time. Buffalo goodbye.